ผลิตภัณฑ์ยาสูบนะล่าสุดเนี่ยมีกฎหมายใหม่ประกาศมีผลบังคับใช้แล้วนะครับตั้งแต่วันที่
อืม ครับ
ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ
อืม
สำหรับร้านค้าปลีกบุหรี่ยาเส้นยาสูบทุกแห่งทั่วประเทศต้องติดสื่อรณรงค์เพื่อลดละเลิกการสูบบุหรี่และยาเส้นณจุดขาย
ครับ อ
นะครับอันนี้เป็นประกาศจากทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับร้านค้าที่ขายบุหรี่ขายยาสูบนะครับต้องมีสติกเกอร์หรือป้ายติดว่ารณรงค์ให้ลดละเลิก
ื ม ครับ อืม อืม อ่า
นั่นแหละส่วนคนซื้อจะซื้อหรือไม่ซื้อก็แล้วแต่สิทธิ์ของเขาแต่ต้องมีป้ายรณรงค์ว่าการสูบแบบนี้มันไม่ดีนะครับ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งป้ายนี้หาได้ที่ไหนนะครับท่านสามารถไปติดต่อขอรับได้ที่สำนักงานสรรพสามิตทุกพื้นที่ทั่วประเทศ
อ๋ออืมอืมอืม
นะครับหรือว่าจะดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของทางกรมควบคุมโรค นะครับเขามีขนาดกำหนดด้วยนะนะครับอ่าอ่าต้องมีขนาดนะครับก็ขนาดก็คือไม่น้อยกว่าเจ็ดคูณยี่สิบเอ็ดเซนติเมตร
<laughs> ชัดเจน อืม
ติดไว้ที่ตู้ชัดเจนเลย
เป็นพวกสโลแกนเป็นพวก
รณรงค์ลดละเลิกอ่ะเขาจะมีแบบมาตรฐานอยู่
ข้อเสีย
ถ้าร้านไหนไม่มีนะร้านไหนไม่มีมีโทษโดนปรับเงินนะครับไม่เกิน
อืม อ่า
ห้าพัน บาท
อืม
นะครับก็ฝากไว้เนาะ
คิดเองได้ไหม
ไม่ได้ดิเขามีแบบมาตรฐานมีผลบังคับใช้แล้ว
นะ อ่าก็ขอให้มีเนี่ยสื่อตามที่เขากำหนดเนี่ยอ่าเซตหนึ่งก่อนอยากจะแต่งเองเป็นกรเป็นอะไรก็แล้วแต่อีกทีนึง
นะครับ ครับ ใช่
นะครับ <laughs> ไม่ว่ากัน
แต่ว่าอย่าไปเชิญชวนนะ
ไม่เชิญชวนไม่ได้ไม่ได้
ไอเชิญชวนนี่ผิดกฎหมายนะอ่าอย่างที่คุณออฟบอกถ้าสมมติ คุณมีป้ายตามมาตรฐานเขาแล้ว
ครับ
อ่าหนึ่งป้ายนะครับแล้วคุณจะมีคำขวัญตลกตลกเอง
อ่า อ่า
อันนี้ได้
ก็แล้วแต่
แต่ว่าต้องมีป้ายมาตรฐานหนึ่งป้ายแต่ว่าห้ามเชิญชวน
อ่า